สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก เอฟ วัน นะครับเจอกันรอบที่สองของวันนี้นะครับเราจะเดินไปคุยไปครับให้เพื่อนๆได้เห็น background ด้านหลังนะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาข้าวกำลังตั้งกอตั้งต้นกำลังเขียวเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ฝนไม่ตกนะครับลุ้นกันอยู่ว่าจะตกหรือเปล่าอ่ะก็นะครับเดินไปวันนี้คุยเรื่องราวของ McLaren กันก่อนดีกว่าไหม กับความสำเร็จที่เกิดขึ้นใน home race ซิลเวอร์สโตนนะครับก็อันดับสองโดยแลนโด นอริสแล้วก็อันดับสี่โดยออสการ์ พิอาสตรีก็เกิดปรากฏการณ์นะครับว่าพวกเขานั้นเข้ามาแทรกเข้ามาร่วมวง จากปกติในกลุ่มที่สองกลุ่มแรกเนี่ยก็คือไม่ต้องนับนะครับ Red Bull เนี่ยปล่อยเข้าไปปล่อยเขาขึ้นหิ้งไปเลย ก็ Aston Martin นะครับ Mercedes แล้วก็ Ferrari เนี่ยพวกเขาก็ต่างแย่งชิงว่าใครนะครับจะเข้าป้ายเข้าวินในกลุ่มที่สองมันก็คือผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอยู่ไงฮะยังไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ชัดเจน แต่สองสนามที่ผ่านมา Aston Martin เหมือนจะถลำไปหน่อยนึง แต่ Ferrari ก็ถลำไปเยอะพอสมควรในสนามล่าสุดเนี่ยแต่ Mercedes ก็ยังทรงๆอยู่แต่ McLaren เนี่ยมาได้อย่างไรนะครับมาได้ก็เพราะว่ามีการอัปเกรดชิ้นส่วนใหม่ อัปเกรดมาเรื่อยๆตั้งแต่โน่นนะครับที่สัญญาณเนี่ยส่งมาว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้จะแข่งขันได้มากกว่าเดิมเนี่ยตั้งแต่ออสเตรียครับ แล้วออกมาเปิดเผยโดยหัวหน้าทีมนะครับอังเดรียสเตล่าว่ามี plan นะครับว่าจะอัปเกรดชิ้นส่วนอีกในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ที่ฮังการีโอ้โหนะครับอัพต่อไม่รอแล้วล่ะ ก็จะสานต่อความสำเร็จนั่นเองนะฮะกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นเจ้าตัวก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับโดยบอกว่า ก็ไม่คิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพขนาดนี้ในการอัปเกรดนะแต่ก็ยังบอกเอ่อแต่ก็ยังบอกนะครับว่าที่ความสำเร็จมันเกิดขึ้นอาจจะเพราะว่าที่อัพมาโดยเฉพาะในเรื่องของชิ้นส่วน aero เนี่ย มันมา match กับสนามที่มี character ที่เป็นสนามความเร็วสูง ซิลเวอร์สโตนเนี่ยก็มีทางตรงที่ยาวให้ได้เหยียดกันพอสมควร โค้งอาจจะเยอะก็จริงแต่ก็เป็นโค้งความเร็วสูงครับ ดังนั้นรถของ McLaren ที่อัพมาเนี่ยมันมันมันมา match กับตรงนี้พอดีแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิหัวหน้าทีมว่าอย่างนั้นครับ อุณหภูมิที่เย็นเนี่ยก็เลยอาจจะทำให้ไปได้ดี ผมเสริมให้นิดนึงนะครับว่า ก็อาจจะอาจจะต้องมองไประยะยาวๆครับว่าที่ฮังการีหรือว่าที่อื่นๆเนี่ยที่มันมี character ที่มันไม่เหมือนกับซิลเวอร์สโตนเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าไปเจอสนามที่อาจจะมีโค้งหักศอกเยอะๆโค้งความเร็วต่ำเยอะๆหรือว่า อาจจะทางตรงไม่ค่อยยาวอย่างเงี้ยนะครับมันจะเข้าหรือเปล่านะครับมันจะเข้าทางรถรถแข่งของ McLaren หรือเปล่าก็ต้องว่ากันตรงนั้นนะ ดังนั้นใน race นี้ก็นะครับอาจจะมองในเรื่องของว่าโอเคละนะฮะอัพมาแล้วมันโดน มันมันเป็นเรื่องปกติครับทุกคนในการอัปเกรดแต่ละครั้งเนี่ยอย่าง Mercedes ก่อนหน้านี้ก็คืออัพมาแล้ว นักแข่งบอกว่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เห็นไหมครับ มันมันก็จะไปบอกว่าการอัปเกรดเนี่ยมัน มันดีแหละโดยโดย basic โดยพื้นฐานเนี่ยแต่มันจะดีได้ตลอดไหมหรือว่า ของใหม่เนี่ยที่เอาเข้ามามันจะเข้ากับสนามนั้นๆหรือเปล่า ก็อย่างที่เห็น Mercedes นะครับที่บอกว่าอัพมาพอสมควรอัพพื้นอัพอะไรมาเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้ดีงามสักเท่าไหร่นั่นก็คือก็ต้องไปแก้ไขกันต่อไป ในส่วนของคู่แข่งนะฮะอย่างคู่แข่งคนสำคัญเลยก็คือ Mercedes ครับ ทันเซอร์ก็มีโอกาสได้ต่อสู้กับสองคนเลยนะ ก็อาจจะฉกชิงความได้เปรียบมาจากออสการ์ พิอาสตรีนะครับจากจังหวะ เข้า pit จังหวะ safety car เนี่ย แต่ก็ไม่สามารถที่จะนะฮะขึ้นหน้าแรนโดนอริสได้ก็ยังยอมรับว่าเหนียวจริงๆนะครับทั้งคนทั้งรถกันเลยทีเดียวเนี่ย ทันเซอร์ก็ออกมายอมรับนะฮะว่าโอ้โหนะ McLaren นี่เร็วมากครับ เร็วจริงๆพยายามแล้วพยายามอีกก็ไม่ได้แต่ทันเซอร์ก็ยังมองบวกว่ามันก็เป็นอะไรที่มันดีนะที่ได้เห็นการแข่งขันที่นักแข่งหลายๆคนเนี่ยขยับเข้ามานะครับ gap เนี่ยมันเข้ามาใกล้ชิดกันในแบบนี้ ก็ถือว่าดีงามครับก็ถือว่าเป็นเป็นความตื่นเต้นความเร้าใจในฐานะของนักแข่งที่จะได้เห็นนักแข่งหลายคนเห็นรถแข่งหลายๆค่ายเนี่ยเข้ามาตรงนี้ แล้วก็มันก็ดีนะครับที่จะได้ใช้เป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับว่าโอเคนะครับเห็นไหมว่าเขาอัพ กันมาแล้วทีนี้มันเข้าทางยังไงกันบ้างเนี่ยนะ ในส่วนของจอร์จครับจอร์จเองก็บอกครับว่า เขาเห็นการต่อสู้ของ McLaren เขาเห็นความสำเร็จตรงนี้เนี่ยเขาคิดว่าจากนี้และต่อไปนะฮะ McLaren จะสามารถที่จะต่อสู้ได้ดีกว่าเดิม เขาจะไม่แปลกใจเลยนะครับที่ผลงานของ McLaren ก็คงจะดีวันดีคืนไปประมาณนั้น อืมนะครับแต่จอร์จก็ยังงงนะว่าไปทำอะไรมา ทำไมมันถึงเร็วทำไมมันถึงแรงขนาดนั้น จริงๆแล้วก็คือในตอนนี้มันก็อัปเกรดกันไปหมดนั่นแหละครับ อ่ามันก็อัปเกรดอยู่เพียงแต่ว่า character ของรถแข่งถ้าถ้าเราตัด Red Bull ออกไปนะ ผมว่าทุกทีมนะครับอ่าเป็นอย่าง Aston Martin เป็นอย่าง Ferrari Mercedes หรือเนี่ยล่าสุดมาร่วมแจมโดย McLaren เนี่ย มันเหมือนประมาณว่ามันไม่ได้ดีสุดนะ อันนี้พูดถึงทุกทีมครับ อย่าง McLaren ต้องลองเฝ้าดูนะครับต้องลองเฝ้าดูว่าโอเคที่ซิลเวอร์สโตนเนี่ย character สนามแบบนี้อุณหภูมิแบบนี้ทางตรงแบบนี้จำนวนโค้งแบบนี้ถ้าไปเจอที่ฮังการีนะครับถ้ามันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับตรงกันข้ามกับข้อมูลในซิลเวอร์สโตนเนี่ยมันจะออกมาแบบไหน หรือเราอาจจะมองว่าเอ๊ะแอสตันมาตินทำไมถึงตัว drop drop ไปเนี่ยนะครับการอัปเกรดก็อัพอยู่นะไม่ใช่ไม่อัพครับอัพอยู่ เนี่ยผมว่ามันน่าจะเข้าเข้าอีหลอบนี้แหละว่า แอสตันมาตินอาจจะไปเหมาะกับอีก character อีกแบบหนึ่ง ผมมองว่าจุดเด่นหนึ่งของแอสตันมาตินอาจจะเป็นในเรื่องของโค้งที่เป็นโค้งความเร็วต่ำโค้งหักศอกอะไรประมาณนี้อันนี้พวกเขาน่าจะทำได้ดีแต่พอมาเจอโค้งที่เป็นโค้งความเร็วสูงในแบบนี้เนี่ย เลยมองว่าโอเคนะครับว่ามันอาจจะ drop ไปบ้างแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ อย่างน้อยๆก็คือยังคง อยู่ในการลุ้นคะแนนนะครับในใน top สิบ คันอยู่ ไม่ได้ว่าหลุดไปตรงนั้น คือสู้ได้เท่าที่พอพอทำได้ แต่ในส่วนของ McLaren เนี่ยอย่างอย่างที่หัวหน้าทีมเขาบอกไปนะครับว่า character สนามเนี่ยมันเหมาะนะครับมันเหมาะ แต่เขาก็ไม่คิดนะครับว่าการอัปเกรดมันจะก้าวกระโดดไปแบบว่า มากมายนะครับไม่ได้ไม่ได้แม้จะมีความหวังอยู่ฮะว่ามันจะต้องดีขึ้นเนี่ยแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยมันจะต้องพุ่งแบบว่าไปใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้น ก็เหมือนประมาณว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเราคงจะได้เห็นนะฮะการล้างตากันระหว่าง McLaren กับทั้ง Mercedes ใช่ไหม เพราะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้ผมว่า Mercedes เองก็คือ จะเพลี่ยงพล้ำไม่ได้นะ คืออัปเกรดมาเยอะไง แล้วก็ต้องมาจับตามองว่าการอัปเกรดในเรื่องของ Aero ของของ McLaren เนี่ยนะครับ ที่บอกว่าโอ้มันมันดีมากเนี่ยนะฮะมันดีมาก มันดีเกินคาดเอาไว้ด้วยซ้ำเนี่ย การอัปเกรดที่ฮังการีนี่จะเป็นอะไร ต้องคอยดูครับ หรือว่าจะมี จะมีชิ้นส่วน aerodynamic เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาอีกไหม หรือยังไง ตอนนี้ผมคิดว่านักแข่งสองคนกำลังได้ใจครับ คือแรนโดนอริสเนี่ย อารมณ์เขาเนี่ยคิดว่าเขาเขาน่าจะแบบ มาตั้งแต่ที่ออสเตรเลียที่ออสเตรียแล้วที่ที่เรดบูลลิงแล้ว คือคิดนะครับว่าเฮ้ยฉันต่อสู้ได้แล้วนี่นาอะไรเงี้ย แต่พอความสำเร็จมันมาเกิดขึ้นใน home race เนี่ยโอ้โหมันยิ่งเป็น มันยิ่งเป็นอะไรที่แบบว่าสมบูรณ์ perfect มาก ต่อหน้าแฟนๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับที่ โดนโหวตให้เป็น Driver of the Day เนี่ยนะ <laughs> คือการต่อสู้ของ McLaren ในฐานะของทีม แล้วก็ในฐานะของนักแข่งเนี่ยมันมันมีประเด็นมาตั้งแต่ที่ออสเตรียแล้ว เราได้เห็นวิทยุใช่ไหมครับว่าทั้งทันเซอร์ทั้ง แรนโดเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คล้ายๆว่า คือต่างคนต่างคิดว่า จะต้องมาดวลกันให้ได้ในจะต้องมาแก้มือหรือว่าเหมือนประมาณมวยมันเสมอกันมาเนี่ย นะฮะ แม้ว่าใครจะขึ้นหน้าใครจะตามหลังก็ตามในออสเตรเลียเนี่ยนะแต่มันเหมือนคาใจอันนี้ความคิดของผมนะผมเปรียบเปรียบเทียบไปแบบประมาณนั้น เหมือนคาใจว่าเฮ้ย ถ้าซิลเวอร์สโตนเนี่ยแล้วเป็น home race ของทั้งคู่นะครับเป็น home race ของทั้งคู่เนี่ยมันจะต้องพิสูจน์แล้วก็กลายเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าฝากนะครับฝากความความแค้นไหมคงไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมอ่าฝากรอยแผลเอาไว้นะครับให้อ่าทั้งทันเซอร์ให้ทั้งจอร์จ คราวนี้เมอร์เซเดสก็ต้องเอาคืน แต่จะไหวหรือเปล่าเท่านั้นเองตอนนี้มันเป็นในช่วงเวลาของการอัปเกรดครับเพื่อนๆฮะ เนี่ยใน ต่อจากนี้ไปเนี่ย จะอัปเกรดอะไรกันมาอย่าง เฟอร์รารี่ก็จะอัพเหมือนกันนะครับแต่แต่อัพแล้วมันก็อาจจะมีความผิดพลาดจากตรงนั้นตรงนี้ไง ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าบางทีมเนี่ยอัพไปแล้วมาใช้งานในสนามนี้ไม่ได้แต่มันอาจจะใช้งานได้อีกสนามหนึ่งหรือเปล่าตรงนั้นก็ต้องรอแต่บางทีมอาจจะอัพมานะครับอัพมาโอเครถก็ดีแต่มามาตายตอนจบมาเสียมาพลั้งพลาดเพราะว่าแผนเพราะว่าการเลือกใช้ยาง การเข้าพิษ หรืออาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งเรื่องของ ธงเหลืองธงแดงอะไรมาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพอแผนมันมาแบบกระทันหันในแบบนี้ก็ปรับตัวปรับอะไรกันไม่ทันก็ลนลานกันไป ก็ต้องรอดูนะครับว่า McLaren จะเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ผมผมเชื่อว่าคะแนนของนอริสตอนนี้ก็ก็อาจจะยังยังไม่ได้ว่าขยับเข้ามาใกล้นะครับถ้าเป็นประเภทของทั้งนักแข่งทั้งทีมเนี่ย เพราะว่าเพิ่งเพิ่งที่จะมามามาดี นะฮะเพิ่งที่จะมาดียังยังยังไม่ได้ ค่อนข้างที่จะห่างอยู่นะครับเมื่อเมื่อเทียบกับสองหนุ่มจาก Mercedes ซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะห่างอยู่ตอนนี้ McLaren เนี่ยเขาสู้กับ Ferrari ครับ คะแนนตอนนี้คู่คี่สูสีกันแล้วครับประเภทอ่าประเภททีมกับประเภทนักแข่งเนี่ย ผมว่า step ของเขาก็คือขอเพียงว่าขึ้นหน้า Ferrari ได้เนี่ยโอ้โหก็คงจะแบบว่าสุดๆอะ แต่ถ้าเป็น Aston Martin ถ้าเป็นประเภททีมโอเคพอได้แต่ถ้าเป็นประเภทนักแข่งเนี่ย อาจจะยังไกลอยู่นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปครับเพิ่งที่จะมาส่งสัญญาณดีได้ในตรงนี้แล้วดีคู่ด้วยดิฮะ ผมสังเกตดูนะครับว่าถ้าทีมไหนที่ทำอะไรมาแล้วถ้าคนหนึ่งดีอีกคนหนึ่งไม่ดีเนี่ย ลึกๆมันเหมือนประมาณระเบิดเวลานะคล้ายๆว่า มันไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จโดยโดยรวมผมถึงเรียกว่าเป็นระเบิดเวลาแต่ความสำเร็จของ McLaren คราวนี้เนี่ยมันมันมาคู่ไงฮะแต่นั้นผมคิดว่ามันมันเป็น สัญญาณบวกที่ดีมากๆเราเห็นบางทีมใช่ไหมครับว่าพออัพหรือว่าพอทำอะไรมาปุ๊บเอาเข้าทางคนนี้อีกคนหนึ่งไม่เข้าทีนี้ทางทีมก็จะต้องมาปรับว่าเอ้า ทำไมมันถึงไม่เข้าเพราะว่าอะไรหรือว่าอีกคนหนึ่งที่ไม่ดีจะต้องปรับตัวปรับสไตล์การขับหรือว่าอะไรยังไงใหม่ไหมเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาไงมันมันทำให้การทำงานโดยรวมใน ประเภทแบบ ในในในภาคของทีมอ่ะมันยุ่งยากวุ่นวายขึ้นไงฮะมันจัดการยากขึ้นไงแต่ถ้ามาดีคู่ในแบบนี้ก็แสดงว่าการอัปเกรดคราวนี้ก็คือเข้าทางนะครับเข้าทางนักแข่งทั้งคู่ก็การทำงานก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นก็จับตาดูนะครับว่าแผนที่จะอัพในตรงนี้เนี่ยมันจะต่อยอดความสำเร็จไหมถ้าเกิดว่ายังมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้ามาสองคนในแบบนี้เนี่ยผมว่าเป็นสัญญาณที่โอ้นะฮะทำให้เกมเนี่ยมันมันน่าสนใจขึ้นเยอะนะ อย่างน้อยเนี่ยครับเราดูเนี่ยอาจจะมองว่า Red Bull ขาดลอยไปแต่กลุ่มสองอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันมันเพิ่มกันเข้ามาและเพิ่ม McLaren เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าดีงามสำหรับคนดูอย่างพวกเรากันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับในแต่ละค่ายแต่ละทีมนะครับที่เตรียมแผนกันไว้รอที่จะ